ขอเชิญมาร่วมกินแคมปัส ด้วยกันนะคะ พิซซ่าโอ้โหน่ากินมาก กับแคมปัส กลิ่นหอมสะ รวมมิตรนะคะพิซซ่ารวมมิตรค่ะใครอยากกินเชิญมาโหวตที่นี่ได้เลยนะคะโอ้ กลิ่นหอมโชย นี่ไงคะตราพิซซ่านะคะ มองดูดีๆนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการถ่ายรูปของพิซซ่าไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือการมาของแคมปัสนะคะแคมปัสนี้แบบ เป็นรสช็อกโกแลตค่ะมีอร่อยมากค่ะแบบ ห้ามไม่ได้เลยนะคะจะบอก นี่นะคะมันจะมีแบบนม นะคะนี่นะคะ พิซซ่าอ้าว อร่อยจังเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะเชิญมาชิมพิซซ่าได้เลยนะคะ ที่ ตลาดนัดตะจรุงนะคะ ที่นี่ มี พิซซ่า ที่ตลาดนัดตะจรุ ประมาณ59 บาท หรือ45 บาทนะคะ เชิญมาซื้อได้เลยค่ะ จ้าแค่นี้เลยค่ะสวัสดี